ห้าร้อย บาท รับราชการทั่วไป
อ่ะ
สี่พัน แปดร้อยเก้าสิบห้าบาท รวม
อ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทยบ้านอีสานดีครับผม อ่ะวันนี้เรามาอยู่ที่ งานบุญมหาสังฆทานนะครับ อ่าพิกัดสำนักสงฆ์บ้านน้ำอ้อมตำบลสวายอำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ค่าน้ำค่าไฟ
โอ้วันนี้ลงทานเยอะครับ
นะครับ
อ่ะ
ที่สักการะและก็ตลอดถึงวัฒนธรรมตำบล
อ่ะอันนี้จะเป็นโรงทานของทางหมูกระทะเชฟไทยบ้านกับคุณพ่อโทนนะครับ ของทางบ้านขามเหนือนะครับวันนี้มี แซนด์วิชนะครับ
หนึ่งร้อยบาทยอดคงเหลือทั้งสิ้นนะครับสองหมื่น
อันนี้ครับหลากหลายครับวันนี้
ร้อยเก้าสิบห้าบาท
เด็กๆลุยได้เลยครับ
การผลสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะส่วนโซนฝั่งนี้โอ้
หกพัน
หลากหลายครับ
บาทยอดคงเหลือที่จะถวายวัดนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย
โอ้ สะดงสะดงกินนะบอ โอ้ของจริง
การ
อืม โอ้อยากได้ขนมจีนเนาะสักถุงนะ ลองเทส ขนมจีนสักห่อสักถุงนะ โอ้สาธุ
เด็ก
อ่ะอันนี้ก็ขนมจีนนะครับจาก บ้านขามใหญ่นะครับร้านค้าบ้านขามใหญ่ ขนมจีน โอ้ ถ่ายคลิปไปด้วยก็หยิบอันนี้ไปด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ อืม เฮ้ยปั๊บปัญญายนใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับวัยรุ่น <laughs> อ่ะตอนนี้ก็โอ้วัยรุ่นเยอะครับวันนี้ อืม โอ้ลงทานบอกไม่ถูกครับดูตามป้ายด้วยครับ อืม อืม อ่ะ โอ้ทางนี้ก็ลูกชิ้นนะครับ มีลูกชิ้น
เดินทางถึงในระยะ
อ่ะ
นาฬิกาตรง
อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำ อ่ะเป็นน้ำผลไม้นะครับ
ก็ขออนุโมทนากับญาติโยม
โอ้เยอะจริงๆครับวันนี้ครับสายบุญ มาเต็มครับ
ตรงไปอย่างนี้
ใครยังไม่ได้อะไรก็หยิบเอาเลยนะครับ
เราจะได้
อืม โอ้ทันเขาไหมนี่ <laughs> ไหนถุงถุงไม่มีถุงใส่ปะถุง อยู่ไหนล่ะถุง โอ้ผิดพลาดเลย อ่ะดีครับ โอ้ โอ้คนเยอะเว้ยโอ้คนเยอะมองไม่เห็นเลยถ่ายคลิป อ่ะอ่ะหยิบไปเลยโอ้ ถุงถุงอยู่ไหนถุง
เอ๊ะตุงกุ้ยวะ
<laughs> ถุง อ่ะนี่นี่ฝากน้ำจีน อ่ะ โอ้ช่วงนี้ชุลมุนวุ่นวายนะครับก็ โอ้
ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง
หลากหลายขนมก็มีครับ
ในการเรื่องเรื่องนี้ถือว่าตารางให้จะเริ่มเป็นการที่ใหญ่
อ่ะ หลากหลายหมู่บ้านอันนี้บ้านตูมนะครับของบ้านตูมหมู่สิบเอ็ด
ก็วันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงวัด ที่ก็คือวัดป่าใหญ่สามัคคีธรรมวัดสุดท้าย
อืม
ปลายบุญ
อันนี้ก็ลงทานของ
จากนี้ก็จะเลื่อนมาเป็น วันที่สิบ
โอ้บ้านไหนเนาะวะนี่
เพราะว่าวันที่ที่ลงนั้นปฏิทินจะไปตรงกับวันศาสตร์ใหญ่ แต่ละวัดก็คงจะมีกิจกรรมทางคณะกรรมการทายก
อ่ะดูตามป้ายเลยนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะ
ก็มาขอเลื่อนเป็นวันที่สิบเจ็ด
เข้าไปข้างในไม่ถึงแล้ว
กันยาเนาะ สิบเจ็ดกันยาเนาะ
สำหรับบรรยากาศตอนนี้ก็
กันยาก็คงจะเลื่อนมาเป็นวันเสาร์
โอ้ หลงทานเปิดแล้วนะครับตอนนี้
เนื่องจากวันดังกล่าวที่ทาง เราเลือกเอาไว้คณะกรรมการเลือกเอาไว้ตอนประชุมมันตรงกับวันศาสตร์ใหญ่
เด็กๆก็เยอะวัยรุ่นก็เยอะนะครับ กับบรรยากาศตอนนี้ก็พิกัด
วันศาสตร์เขมรวันศาสตร์ไทย หลายๆวัดก็คงจะประกอบ
สำนักสงฆ์บ้านน้ำอ้อมนะครับตำบลสวายอำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษนะครับจะเป็นบุญประจำปีนะครับ
ในวัด ก็อาจจะไม่สะดวก ก็เลยเลื่อนมา
บุญมหาสังฆทานนะครับ
หลังจากนั้นก็จะสิ้นสุดโครงการ
ในโซนของตำบลสวายอำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
วัดสุดท้ายก็วัดป่าใหญ่สามัคคีธรรม
ตอนนี้ขออนุญาตมา
ท้ายก็ขออนุโมทนาบุญกุศลสำเร็จทานที่ทุกท่านได้ร่วมกัน
ถ่ายอยู่ด้านนอกนะครับเพราะว่าโอ้
ได้กระทำแล้ววันนี้
คนเยอะนะครับ
ขอ อำนาจคุณพระรัตนตรัย
อืม
ในคุณพระพุทธในคุณธรรมคุณพระ
เออใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
เอกคุณพระ
ให้ ฮะก่อนปลกบัต
ทั้งหลาย
<laughs> โอ้
บุญและกุศล จงหนุนส่งให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญที่ปรารถนาสิ่งประการใด
โอ้เยอะครับเยอะครับวันนี้ โอ้บาง เจ้าก็หมด ไปบ้างแล้วอันนี้ของบ้านน้ำอ้อมนะครับ
ที่เป็นไปที่ชอบประกอบด้วยธรรมรู้จริงที่คิดนั้นๆ
ลงทานอันนี้ลงทานของ บ้านไหนเนี่ยบ่
ไม่ผิดต่อศีลธรรมแล้วไซก็ขอให้เกิดประโยชน์แก่ทุกคนทุกท่านทุกเมื่อ
อันนี้จะเป็นของบ้านขามโรงเรียนนะครับ
ทุกคนทุกท่านเถิด
ขามโรงเรียนอันนี้ เอ่อ
โยมตั้งใจรับพรที่กำลังระวนระแวงก็นั่งลงก่อน
บ้านขามใหญ่นะครับ ไอศครีมบ้านขามใหญ่
มีโรงทานรับพรก่อนเด้อ
อ่ะตรงนี้หมดแล้วนะครับ
เนี่ยไปจ้าจ้าขนมแม่งเลย
รับพร
<laughs> อ่ะตรงนี้เป็นโอ้ผัดไทยครับ อันนี้จะเป็นผัดไทยกับขนมจีนนะครับของ
ยะ ถา วาริวะ หาปูราปริปูเรนติสังครังอิวเม
บ้านขามเหนือนะครับ
วะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปเมวะสัมจตุสัพเพปุเรนตุ
ตอนนี้ก็ โอ้ถือว่าเต็มครับ พี่น้องประชาชนก็เยอะนะครับ
สังกปาจันโทปนรโส
ในโซนของตำบลสวาย
ยะถามะนิโช
อำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ติระโส ยะถา
มีทั้ง ของกินเล่นของคาวของหวานมีหมดครับวันนี้เยอะครับ ลูกชิ้น โอ้ ขนมนมเนยมีครบครับ อืม อ่ะเจ้านี้หมดแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> หมดหมดคนแรกเลย ฝั่งนี้ <laughs> อืม อ่ะ ตรงนี้ยังเหลือเยอะนะครับส้มตำเจเมนะครับ อร่อยไม่อร่อยอย่ามาโทษคนตำนะครับ <laughs> อืมช้อนหาเองนะครับช้อน ช้อนช้อนไม่มีวันนี้ แม่ค้าเราลืมมามา แม่ค้าลืมช้อนนะครับ อ๋อหยิบได้เลยครับ อร่อยทุกถ้วยครับ
ไม่ไม่ไปเอาผัดหมี่มากินหน่อย
อืม
เข้าได้ไหมเดินอ้อมข้างหลัง
อ่ะวันนี้ก็คร่าวๆนะครับสำหรับบุญ มหาสังฆทานของทาง สำนักสงฆ์บ้านน้ำอ้อมตำบลสวายอำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ